สวัสดีครับ ผมนายณัฐพศิน ศรเศรษฐศักดิ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจ ชั้นปีที่ 4 ครับ เกรดเฉลี่ยปัจจุบันอยู่ที่ 3.83 ครับ เกิดวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2543 ปัจจุบันอายุ 21 ปีครับผม การศึกษาที่ผ่านมานะครับ ชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ จบมาจากโรงเรียนเด็กสากลครับ ส่วนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยจบมาจากโรงเรียนเด็กสากลนิมิตใหม่ครับ 561 นะครับ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมรับน้องนะครับ ในฐานะเฟชชี่ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมประกวดดาวเดือนของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงได้เป็นคทากรนะครับของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศในการเข้าร่วมแข่งขันแข่งประชันเชียร์ 3 คณะนะครับ แล้วก็ได้เป็น MC ของกิจกรรม TNI Cosplay ครั้งที่ปี 2018 นะครับผม แล้วก็ได้เป็น MC ของกิจกรรม TNI World Class นะครับ เป็นค่ายนะครับ ครั้งที่ 4 นะครับ แล้วก็ได้เป็นประธานฝ่ายการแสดงของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศในการแข่งขันกิจกรรม TNI เกมนะครับ แล้วก็ได้เป็นที่ปรึกษาค่ายมินิซากุระครั้งที่ 5 นะครับผม 2562 นะครับ ก็ได้เป็น MC ของค่ายรับน้องนะครับของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็ได้เริ่มการออกแนะแนวกับพวกพี่ๆศูนย์รับสมัครนะครับผมของสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นที่จะออกไปแนะแนวแนะนำสถาบันให้กับน้องๆมัธยมในโรงเรียนต่างๆนะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม GPBL นะครับที่จะเป็นกิจกรรมที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับกับนักศึกษาที่บินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม แล้วก็ได้เป็นที่ปรึกษา MC นะครับของกิจกรรม TNI Cosplay ปี 2019 นะครับผม แล้วก็ได้เป็นที่ปรึกษา MC ของกิจกรรมค่าย TNI World Class ครั้งที่ 5 นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาค่ายมินิซากุระครั้งที่ 6 นะครับ แล้วก็ได้เป็นพิธีกรของ TNI Book Fair ครั้งที่ 11 นะครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วยสอนหรือ Teacher Assistant นะครับของวิชา Java นะครับ 563 นะครับ ก็จะเน้นไปทางเรื่องของวิชาการนะครับ ก็จะไปเป็น Teacher Assistant นะครับของวิชา C Sharp นะครับ แล้วก็ไปเป็น Teacher Assistant ของค่าย Skill for New Gen นะครับ ที่จะมีการสอนเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับเด็กเล็กนะครับผม อื่นที่อยู่นอกเหนือจากรั้วสถาบันนะครับ ก็จะมีในปี 2561 ครับ ได้เริ่มการสอนเทควันโดนะครับ ที่โรงเรียนทีเซรักการกีฬานะครับผม และในปี 2561 เช่นกันนะครับ ก็ได้เป็นทีมงานหลักแล้วก็เป็นล่ามของกิจกรรมงานประกวดเทควันโดนานาชาตินะครับ ที่รักเทควันโด International Championship ครั้งที่ 8 นะครับ ที่มหาลัยอัสสัมชัญนะครับผม แล้วก็ในปี 2562 เนี่ยก็จะเป็นงานประกวดเดียวกันนะครับ เป็นทีมงานและล่ามหลักเหมือนกันนะครับ จากที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ และในปี 2563 เนี่ยก็ได้สอบออกใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะครับ นะครับก็ได้มีโอกาสไปทำการกวาดลานวัดแล้วก็ล้างห้องน้ำวัดนะครับในสักประมาณเมื่อช่วงปี 2562 นะครับกับทางคณะนะครับซึ่งเป็นการไปเข้าร่วมค่ายหนึ่งแล้วก็ได้มีการไปทำกิจกรรมอาสานะครับผมแล้วก็ในเมื่อประมาณสักเดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการช่วยทางบริษัทที่ไปฝึกงานด้วยนะครับแพ็คของสำหรับช่วยบริจาคให้ผู้ประสบภัยจากโควิด -19 นะครับที่ยากลำบากนะครับก็จะเป็นการแพ็คอาหารแห้งเครื่องใช้เครื่องนุ่มห่มสบู่แฟบหรือเงินสดเนี่ยครับให้เขาไปนะครับเพื่อที่เขาจะได้เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตรอดต่อไปนะครับ สำหรับกิจกรรมการประกวดที่เคยเข้าร่วมนะครับเคยเข้าร่วมกิจกรรมประกวดดาวเดือนนะครับของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศเมื่อปี 2561 นะครับแล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม GPBL นะครับได้ทำการคิดค้นนวัตกรรมนะครับที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าสุขภาพเนี่ยในการที่จะแข่งขันกันนะครับว่า นวัตกรรมที่เราสามารถดัดแปลงเพื่อช่วยในเรื่องของ2เรื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับในปี 2562 นะครับผมและในปี 2563 เนี่ยก็ได้เข้าร่วมเป็นผู้ช่วยนะครับสำหรับทีมที่ประกวด TNI Go Green นะครับเป็นการประกวดนวัตกรรมหรือไอเดียต่างๆที่จะช่วยในการลดขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นในสถาบันที่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับขยะพลาสติกระดับโลกเลยก็ได้นะครับ